ว้าว นี่ ชิเซโด สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้รีวิวของเช่นเคยกับนี่จ้า BeautyBoxy มันเป็นกล่องของขวัญ เอ่อถ้าก่อนหน้านี้อย่างปีที่แล้วสองสองสามปีที่แล้วมันจะมีลักษณะของ ที่เขาฮิตๆกันนะ ก็คือถุงโชคดี กล่องโชคดี ซึ่งก็คือเราซื้อของถุงเนี้ยอย่างกล่องเนี้ยว่าซื้อมาในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเราจะไม่รู้ว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้าง ก็ต้องมาลุ้น กันนะคะว่าจะได้อะไรมาบ้าง ซึ่งปกติส่วนใหญ่ที่รู้ๆมาที่เห็นเห็นมานะคะ ก็จะมีมูลค่าของข้างในเนี่ยจะมีมูลค่ามากกว่าเงินที่เราจ่ายไป เพียงแต่ว่าเราจะไม่รู้ว่าสินค้านั้นๆน่ะจะเป็นสินค้าอะไร อันนี้น่ารักมากเลยนะ คือเขาเขาเขาส่งมาแค่นี้เลยอะแล้วก็ห่อบับเบิ้ลไม่ได้มีกล่องไปรษณีย์ ส่ง เจ แอนด์ ที คือ ไม่มีบุบสลายเลยนะจ๊ะ กล่องเรียบร้อยแล้วก็มีโบมาด้วย น่ารักไหมล่ะ เอ๊ะ ดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไร ว่าก็ไม่รู้นะ แต่อันนี้เนี่ย การที่เราจะซื้อนี้ได้เนี่ย เขาจะต้องให้เราตอบคำถาม ลักษณะผิว เดี๋ยวว่าจะขึ้นให้ดูนะคะ ว่าว่าเว็บไซต์ที่ที่ที่เขาขายเนี่ย มันเป็นยังไง อ๋อ เป็นไลน์ เป็นไลน์ ไม่ใช่เว็บไซต์ เป็นไลน์นะคะ มีการตอบคำถาม เจ็ดแปด คำถามนะคะ ทั้ง เอ่อ ในเรื่องของผิวพรรณ ผิวสีอะไร ชอบผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้าเนี่ยแบบไหน ชอบสบู่ ชอบเครื่องสำอาง เป็นคิ้ว เป็นตา เป็นปาก เป็นมัสคาร่า แล้วก็ผิวของเราเนี่ยต้องการดูแลประเภทไหนบ้าง อาจจะเป็น เอ่อ อยากดูแลผิวมัน อยากดูแลผิวแห้งกร้าน หรือว่าความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ว่า แล้วเขาจะได้จัดสินค้ามาให้เราได้ถูกว่าจะถูกใจเราหรือเปล่า แต่ว่าของว่ามาดูสิ ถูกใจหรือเปล่าไม่รู้ มาลุ้นเอานะ ลุ้นกันดีกว่า เคย จึง เห็นแล้วอ่ะ คนอื่นเห็นอ่ะ แต่ว่ายังไม่เห็น เห็นไหม วิอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็น ต้อนรับตรุษจีนนะคะ Happy Chinese New Year นี่นะ มาลุ้นกันดีกว่าได้เลยป่ะ อ่ะ อย่างแรกนะคะ เป็น Hand Cream นี่ เป็น Hand Cream อืม อืม กลิ่นชอบอ่ะ หอมอ่ะ หอมอ่ะ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ หนึ่งอย่าง หนึ่งชิ้นนะคะ เป็น เป็น อ่า เป็น hand cream หนึ่งชิ้น ว้าว นี่ ชิเซโด อะไรอะ shimmer gel gloss หืม ปากค่ะคุณ ชิเซโดเป็น shimmer shimmer เดี๋ยวว่าจะมาลองให้ดูว่าจะลองให้ดูนะ โอ๊ยตายแล้วโหหรูหรา ดูดูดู เห็นไหมอะ เอ่อสีน่ารักนะสีออกแดงๆอืม อ่าทาปากนะคะคุณ มันจะมีแบบ วิ้งวิ้งด้วยอ่ะไม่มีกลิ่นอะไรใดๆเลย อืมชิ้นที่สองเป็น gloss ของ ชิเซโดซึ่งมี shimmer ด้วย อันที่สามเป็นสเปรย์เจลแอลกอฮอล์ เป็นแบบที่เขานิยมกันนะที่เป็นแบบเหมือนการ์ดนะคะ สี่ ครีมกันแดดครีมกันแดด ห้ามิลลิลิตร คือส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นสินค้าที่เป็น tester แต่ว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทอะว่ามันเกินคุ้มอยู่แล้ว นี่นะคะ นี่เป็นครีมกันแดดก็วาวาลงไปว่าวาวชอบ อะไรเกี่ยวกับครีมกันแดดอันนี้อะไรเนี่ยใส่ถุงมาด้วย อันนี้เป็น liquid lipstick เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวไปดูสีกัน สีแดงนะแต่แดงไหนยังไม่รู้ ไปดูก่อน โอ้โห packaging ขอโทษนะที่วาวอาจจะไม่ใช่กูรูทางด้านเครื่องสำอาง โหล อ่ะสี อ่ะ เมื่อกี้ลง shimmer ตรงนี้อ่ะมาลง อู้ โอ้ สีแบบสีอิฐสีอิฐคุณ สีอิฐเลย ดูดิ โหยชอบอ่ะ เฮ้ยคุ้มคุ้มกล่องเนี่ยจะมีสินค้าอยู่ประมาณห้าชิ้น ไม่ใช่ประมาณอ่ะก็คือห้าชิ้นนั่นแหละเฮ้ยแต่ถามว่าถูกใจไหม ถูกใจมะถูกใจนะแล้วก็ ไม่ใช่ของแบบไก่กานะคุณ มันก็เป็นของที่แบบว่ามียี่ห้อมีแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะอ๋อเขาให้เราเลือกด้วยแหละว่าเราชอบสินค้าประเภทไหนชอบลองของใหม่ชอบของที่เป็นที่รู้จักอ่ะ วันนี้ ขอสนุกกับการไปแต่งหน้าจริงๆไม่ใช่คนแต่งหน้ามากมายของที่ได้มาถือว่าถูกใจมากเพราะพื้นฐานอ้อวาวเลือกไปด้วยว่าไม่ค่อยได้เป็นคนไม่ไม่แต่งหน้าบ่อยแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเยอะแต่งหน้าเป็นบางครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ใช้อ่ะมันก็คือลิปสติกที่ลงไปนะถ้าจำได้ก็คือชอบลิปสติก กันแดด hand cream ได้ ซึ่งของที่ได้มามันตรงกับที่เราต้องการ ข้อดีของการตอบควิสคือถุงโชคดีหรือว่ากล่องโชคดีของหลายๆที่ของหลายๆยี่ห้อเนี่ย โอกาสที่เราจะเลือกสินค้าให้มันถูกใจเราเนี่ย มันค่อนข้างน้อย แต่อันเนี้ยว่าว่ามันดีตรงที่ว่าเขามี choice มีควิสให้เราเลือกว่าเราชอบสินค้าประเภทไหน เราผิวแบบไหน แล้วเขาอ่ะจะจัดสินค้าให้ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด โดยที่เราไม่รู้หรอกว่าลิปสติกจะสีไหนนะ แล้วก็ครีมทามืออย่างเงี้ย วาก็จะไม่รู้หรอกว่ามันจะส่งมาแล้วจะเป็นกลิ่นไหน แต่หลักๆเขาจะเลือกให้ตรงกับความต้องการของเราที่เราตอบคำถามในควิสเอาไว้ ถามว่าถูกใจไหม ถูกใจในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บอกว่ามันได้เกินคุ้มจริงๆค่ะ อยากให้ลองไปดูนะคะ แล้วก็เอ่อเวลาสั่งของเนี่ย ลงทะเบียนจ่ายตังอะไรเรียบร้อยเนี่ย เขาก็บอกว่าเขาจะส่งเลข tracking number อะภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้นการขนส่งของเขาอ่ะก็จะไม่ ไม่ ไม่ได้ช้าอะไรมากอยู่แล้ว ก็ถือว่าคบได้ น่ารักดี น่าสนุกดี ไว้มีโอกาสก็จะลองเล่นแบบนี้อีก เพราะว่ามัน มัน มัน มันสนุกดีนะ เผื่อซื้อ ซื้อให้เพื่อน หรือว่าซื้อให้ลูกอะไรเงี้ย เออ มันก็น่ารักดีอะ ด้วยแพคเกจจิ้งอะไรของเขาต่างๆเนี่ย มันน่ารักมาก ชอบมากนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวว่าจะทิ้ง เอ่อ ลิงก์หรือว่าอะไรต่างๆนานาเอาไว้ทางด้านล่าง ซึ่งใครอยากลองในราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้ามันไม่หนักเกินไปนะ ก็ ก็ลองดูค่ะ สนุกดี ถือว่าเป็นอะไรคลายเครียดได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่อุตส่าห์ติดตามชม ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ